วันนี้ผมก็ตั้งแต่เมื่อวานเลยก็สั่งการให้ท้องถิ่นจังหวัดดำเนินการหนังสือแจ้งไปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับให้กำชับมาตรการดูแลรักษา
ครับก็อยากจะให้ เรื่องอุบัติเหตุทางถนนเอ่อได้ลดลงมาเนาะ stop stop ครับเดี๋ยวลองให้ตบไปที่ขาตัวเองตบไปที่ขานี่ เออทุกคนตบอ่า ถามว่าพี่เจ็บกับน้องหรือเปล่าพี่ไม่เจ็บกับน้องนะทางถนนมาสิบกว่าปีครับ
ว่าหนูจะมาเรียนหนูเห็นเขาขี่บิ๊กไบค์ด้านนอกเลย
ใช่เขาขี่แต่ว่าเขา
เข้าใจในขั้นตอนและวิธีการเสริมสร้างทักษะ ความปลอดภัยให้เกิด กับตนเองฝึกปฏิบัติจากการ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมเยี่ยมเยี่ยม
ชุมชนบ้านแหลมลงหลังหมู่หกชุมชนบ้านทับบกหมู่เจ็ดชุมชนบ้านสะพานหินหมู่แปดมี หมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคน เป็นหญิง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ คน มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน เก้า กิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ และแบ่งเป็น แปด ชุมชนได้แก่ ชุมชนบ้านขนาบหมู่หนึ่ง ชุมของรายละเอียดและขั้นตอนที่ถูกต้องตามระเบียบและสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ข้อมูลด้านการเงินเทศบาลตำบลทับมา ประมาณการรายรับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท มีรายรับจริง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านสี่แสนสามพันห้า
ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา การประสานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
กันคือวันนี้ผมก็ตั้งแต่เมื่อวานเลยก็สั่งการให้ท้องถิ่นจังหวัดดำเนินการหนังสือแจ้งไปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับให้กำชับมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกแห่งในจังหวัดระยองแล้วก็ให้ทางตำรวจดำเนินการสอดส่องหน่วยงานความมั่นคงทั้งหมดในจังหวัดระยองทั้งฝ่ายปกครองกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้ดำเนินการสอดส่องดูแล ให้เกิดความเรียบร้อยอย่าให้เหตุการณ์ของนี้เกิดขึ้นในจังหวัดระยอง แล้วก็พยายามขอความร่วมมือจากมวลชนต่างๆมวลชนทุกฝ่ายนะครับร่วมมือร่วมใจกันคนที่บุคคลที่มีพฤติการเป็นภัยต่อสังคมพฤติการที่ พวกเสพยาเนี่ยเราให้ใช้มาตรการเคร่งครัดเราจะปล่อยปละละเลยอย่างนี้อีกไม่ได้เกิดขึ้นมาครั้งนี้เราจะต้องแต่ครั้งนี้มันก็ถือเป็นเหตุสุดวิสัยซึ่งไม่มีใครคาดคิดแต่เราต้องป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ของนี้ขึ้นขึ้นมาอีกหนึ่งเราต้องไปเราต้องมีการตรวจสภาพจิตแล้วก็เข้มแข็งตามโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆเนี่ยจะต้องมีการกำชับหนึ่งประตูเข้าโรงเรียนให้บุคคลภายนอกเข้าออกง่ายๆต้องมีการตรวจเข้มไม่ใช่ว่าใครจะเข้าออกเสรีอย่างนี้ทุกแห่งโรงเรียนทุกแห่งในจังหวัดระยองจะต้องใช้มาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เพราะว่าเราไม่อยากให้การสูญเสียขึ้นมาเพราะเด็กเยาวชนเนี่ยเป็นที่รักของพ่อแม่พี่น้อง และก็เป็นกำลังสำคัญของชาติบ้านเมืองในอนาคตดังนั้นเราจะต้องช่วยกันปกปักดูแลเด็กเยาวชนตรงนี้นะครับ